สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วพี่น้องกับผมบ่าวลอดเมืองศรีครับผม หลังจากที่ห่างหายมาโดนพี่น้องเอ้ยค่ะที่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานครับผม กะตอนนี้ผมก็เฮ็ดงานอยู่หนองคายไปแล้วครับ ผมกะพาพี่น้องมาเบิ่ง บรรยากาศครับผมตอนค่ำ มานั่งแก้สิ่งแก้เครียดพี่น้อง เป็นตาอยู่เป็นตานี่ครับมีแต่ป่าแต่ดงพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ครับ ผมก็มาหาเลาะเล่นไปซั่นล่ะครับผม แต่ว่ามา ขี่รถมามาพ้อสมุนไพรพี่น้อง มันเป็นยาห้ามถ่ายครับผมตั้งแต่เป็นยาไอ้ฮากไม้นะครับ แต่สมัยโบราณโบราณพู้นเท่าที่ผมจำได้ไอ้ เป็นเป็นยาท้องแก้ท้องเสียล่ะครับ เพราะว่า ตอนนั้นยังยังเป็นเด็กน้อยอยู่มั้ง เกิดอาการท้องเสียนะครับบัดทีนี้แม่เลาก็เลยไปขุด ไปขุดมามาแช่น้ำให้กิน เอาฮากมันนะครับ มาแช่น้ำให้กินพี่น้องนี่ครับผม อยู่ข้างทางเลยพี่น้อง เวลาเรา เรา เด็ดใบมันออกจั่งซี้มันสิเป็นยางๆนะพี่น้อง แต่ว่าก็ อันนี้นะครับ มันเป็นสมุนไพรแต่โดนแล้วล่ะครับ ตั้งแต่พู้นผมจำได้นี่ผมก็เลยมาเบิ่งพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ นี่เห็นบ่มันสิเป็นยางขาวๆนะครับ อืม เครือมันสิเป็นลักษณะจั่งซี้พี่น้อง นี่ครับยาห้ามถ่าย เห็นบ่พี่น้องเห็นยางมันบ่ครับมันสิเป็นยางออกมายางเป็นขาวๆนี่ นี่ครับ เวลาเราตุดปุ๊บมันสิเป็นยางขาวๆเด้อพี่น้องผมสิตวยที่มือให้เบิ่ง นี่ครับ นี่แหละพี่น้องสมุนไพร โบราณโบราณครับผม แต่ว่าผมบ่รู้ชื่อเพิ่นนะครับ ว่าเขาเอิ้นจักเครืออิหยังผมก็บ่รู้คือกันนี่เห็นบ่พี่น้องมันสิเป็นยางขาวๆออกมาจั่งซี้ นี่ครับ เป็นยาโบราณครับผม ตอนนั้นผมอาการท้องเสียบ่แม่เลาก็เลยไปขุดนะครับขุดเอาฮากมัน ขุดเอาฮากมันนี่พี่น้องตามจั่งซี้นะครับ นี่เราขุดเอาฮาก เอาฮากมันจั่งซี้นะครับ เอาฮากมันฮากในใต้ดินนะครับกลับมาแช่ใส่น้ำพี่น้อง ทุบๆๆแหน่แช่ใส่น้ำเรากินพี่นะครับนี่นี่ นี่ เป็นสมุนไพรเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ผู้ใดรู้ชื่อมันก็ บอกได้เด้อครับผมผมบ่รู้ชื่อแต่ว่าผมหักจำจำได้นะครับ มันเป็นเป็นจั่งซี้เป็นเครือแนวนี้นะพี่น้อง ครับผมเอาความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากครับผมก็ ก็เห็นผลอยู่เดะพี่น้องกินประมาณจัก แก้วหนึ่งซี้ก็ประมาณจักสิบนาทีก็คือหายอยู่เดะล่ะครับตั้งแต่พู้นผมว่าก็ดีครับผม กำลังพ้อพี่น้อง ก็นี่แหละครับผมมีความรู้จั่งใดก็ผมก็มาแนะนำมาบอกนะครับเผื่อผู้ใดบ่รู้เผื่อนี่นะครับ เกิดอาการท้องเสียอิหยังจั่งซี้อย่างหนักจั่งซี้ก็ มันก็พอบรรเทาได้นะพี่น้องก็ ถึงว่าหายก็หายอยู่ครับก็ใช้เวลาในเล็กๆน้อยๆนะจั่งซี้นะครับผมก็บ่ถึงกับขนาดแบบว่า <laughs> ยาสมัยใหม่นะครับ อันนี้เป็นยาโบราณยาเครือไม้นะครับ นี่ครับผม ลักษณะของเครือจะเป็นจั่งซี้แล้วก็ เวลาเราตูดออกมาปุ๊บจะมียางเห็นไหมครับนี่ ให้ขุดเอาหากมันแล้วก็ไปแช่น้ำแช่น้ำให้กินนะครับ ประมาณจักสิบนาทียี่สิบนาทีก็หายครับผม ผมเอาความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากครับผมบ่าวลอดเมืองศรีกะ ขอฝากติดตามมาเด้อครับผม สวัสดีครับ